เนี่ยมือมันชา
ค่ะเดี๋ยวป้าก็จุ่มอันนี้นะคะ ประมาณ สิบยี่สิบ รอบอะค่ะ ให้หนาๆไว้เนี่ยออกมาถุงมือสวยมากเลย
อืม
จุ่มถูกต้องเลยค่ะเนี่ย ถ้าเราขยับมือพาราฟินจะแตกแล้วน้ำมันจะเข้าไปใหม่จะร้อนนะคะ พอเราจุ่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสวมถุงมือนะคะ สวมถุงมือแบบนี้แหละ อ่า ถุงมืออันนี้จะเป็นถุงมือเฉพาะนะคะสำหรับ ใช้กับพาราฟินโดยเฉพาะเพราะข้างในนะคะ มันจะเคลือบด้วย ตัวเขาเรียกว่าเหมือนฟิล์มอะค่ะทำให้มันหลุดออกง่าย ถุงมือตัวนี้ก็จะเก็บความร้อนได้ดีนะคะ หลังจากประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะแกะถุงมือออก แล้วก็ลอกพาราฟินนะคะ ออกจากมือได้เลย
อ่าเมื่อเช้านี่แรงมันชาเยอะเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว